เป็นอีกวันหนึ่งที่สมใจแล้วก็ได้มีโอกาสได้พบ โดยเฉพาะคนที่ไม่ ได้พบเพราะพบยาก เขาอยู่ไกลยากเพราะเขาอยู่ไกล พันนิพาอย่างนี้ เอ๋อย่างนี้นะแล้วก็น้ำตาลกับคุณนัทน้ำตาลนี่ก็ได้เจอเขาตอนที่คุณนัทมาแสดงคอนเสิร์ตตอนเจ้าแม่จัดนะก็มาเจอที่กาดสวนแก้ว ก็ได้เจอ นะครับ ก็ดีใจแล้วก็ อาจารย์เฉลิมศรีไม่ได้มาวันนี้ มีกิจกรรมที่บ้านเพราะว่าลูกสาวสองคน น้องปอคนเล็กซึ่งเขาสามีเขาเป็นหมออยู่กรุงเทพอยู่โรงพยาบาลศิริราช ช่วงซัมเมอร์เขาก็เอาลูกมาอยู่ด้วยที่นี่2 เดือน เพื่อมาเรียนทำกิจกรรมเด็กป.5 กับป.7 เขาเกิดที่ มิสซูรีคนอีกคนเกิดฮาวาย เขาพูดฝรั่งเขาเลยมาเข้าโรงเรียนอินเตอร์ที่นี่ โปรแกรมซัมเมอร์ นะทั้งว่ายน้ำทั้งไป เขามีทำอาหารด้วยนะจินนี่เชฟอะไรเขาเรียกเชฟตัวเล็กๆน่ารักน่ารักนะ ก็เป็นกิจกรรมอย่างเงี้ยกับเด็กไป ตลอดอาจารย์เฉลิมศรีวันนี้เลยบอกว่ายกขนาดมาไม่ได้ <laughs> ก็ฝากความคิดถึงนะครับ ฝากความคิดถึง <coughs> ก็ วันเวลาผ่านไปเร็วมากนะปีนี้อาจารย์73นะครับ ถ้าขืนมาช้าฝ่านี้จะไม่ได้เห็นหน้ากัน แต่ว่าพวกเราก็อย่าลืมนะมันขึ้นเลข 5กันทุกคนแล้วใช่ไหม
หนูยังขึ้นเลยจ้ะ
ลืมสองคนนี่กุ้งกับ
อุ้ยหนูก็ขึ้นแล้วหนูก็ขึ้นแล้ว ขึ้นมา 2 ปีแล้วอาจารย์
เบลวันนี้มีรุ่นสองมาด้วยคนคือกุ้ง
นี่ขึ้นนานแล้วด้วย
นี่ขึ้นนานแล้วค่ะ
นานแล้ว
มีผม46นะกัน46 ปีกับ 120 เดือน
ครับ ก็ดีใจครับที่ ได้ทราบ ทุกคนมี ธุรกิจประสบความสำเร็จในชีวิตการงาน ลูกเต้า ก็ได้รับการพัฒนาที่ดี นะครับเราคงจะได้มีโอกาสได้ยินได้ฟังได้เห็น ในโลกของไซเบอร์นี่มันเร็วเนาะรุ่นเนาะมันเร็วคุณถ่ายรูปนี่เดี๋ยวส่งไปที่ไหนไหนก็ได้
ส่งไม่เป็นอาจารย์
ไม่เป็นได้ไงแหม ไปหมด
ครับ
ครับ
เดี๋ยวให้ลูกสาวสอนให้
ไม่ใช่เลยต้องเอากล้องภูมิถ่ายนะ
คือตอนนี้เราก็เพียงแต่ลำพึงลำพันนึกถึงความหลังกันนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราไม่สามารถจะเรียกสิ่งเหล่านั้นมันกลับมาได้เมื่อกี้น้ำตาลบอกว่านะ หนูร้องเพลงจาก daddy เนี่ยแหละ ทำให้หนูมีโอกาสได้ร้องเพลงมาถึงวันนี้ สมัยก่อนเราก็ร้องกันสนุกสนุกพวกเพลงโฟล์กซองพวกอะไรต่างๆ Down in the valley อะไรเงี้ยนะ The Valley Solo อะไร เพลงพวกเนี้ยก็ร้องเอามาร้องสอนแล้วก็เรียนภาษาอังกฤษไปในตัวด้วย ครับมันก็ชีวิตในวัยอย่างนั้นเราก็ผ่านพ้นไปแล้วก็ เดี๋ยวนี้พวกเราก็ ใหญ่ขึ้นโตขึ้น โตกว่าสมัยที่อาจารย์เป็นผอ.สาธิตอีกนะอายุมากกว่าอีก เพราะฉะนั้นก็ เดี๋ยวนี้เราไม่ได้เป็นศิษย์อาจารย์กันแล้วเราเป็นเพื่อนกันนะ เพราะว่าหลายคนเก่งกว่าอาจารย์นะหลายคนเก่งกว่าอาจารย์แล้วก็มีความรู้ความสามารถที่กว้างไกล กว่าอาจารย์เยอะแยะนะ อาจารย์ก็ เนี่ยก็ดูเธอเนี่ยแต่ละท่านแต่ละท่าน เอาตัวรอดแต่ละวันแต่ละวันนี้ได้ก็ ต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บบ้างอะไรบ้างก็ พอถึงวัยเนี่ยมันก็จะมาหาเรานะเหมือนกับต้นไม้แก่ที่มันเริ่มจะมีสิ่งผุพังมีกิ่งก้านผุพังมีอะไรต่างสิ่งที่ไม่เคยเป็นมันก็จะเริ่มมา เช่นเหน็บชามันก็จะเริ่มเกิดปลายประสาทเริ่มเสื่อม ความดันเกิดคอเลสเตอรอลสูงเกินไปทำให้เส้นเลือดไหลเวียนในหัวใจไม่สะดวกเอาเป็นโรคหัวใจตามขึ้นมาเส้นเลือดตีบอะไรต่างๆสารพัดสารเพนะ แล้วจะต้องควบคุมตัวเองดูแลตัวเองระวังตัวเองในเรื่องของ การบริโภคการออกกำลังกายมันจะต้องมาเริ่มมาลื้อมาฟื้นกันใหม่เพื่อจะต่อสู้ชีวิตอยู่ได้นะครับ ก็ พวกเราคงจะรู้ดีกว่าครูบาอาจารย์ทั้งหลายแต่ว่าครูบาอาจารย์ตอนนี้สัมผัสกับมันโดยตรง อีที่นั่นก็ไปบายพาสมาแล้วใช่ไหม อาจารย์ยังไม่ได้ทำ
ไปมาแล้วค่ะอาจารย์
อาจารย์ยังไม่ได้ทำ
บอลลูนครับบอลลูนครับอาจารย์
บอลลูนค่ะ
บอลลูน
บอลลูน
แถวนี้ก็มีเยอะ
อาจารย์แค่ 65% ไปตรวจเจอ 65% เขาก็ให้กินยาเฉยๆยังไม่ได้ทำบอลลูน
อาจารย์ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำบอลลูน แล้วตอนนี้มีปัญหาใหม่ขึ้นมาอีก Gastroesophageal reflux disease ตัวย่อว่า GERD ภาษาไทยก็คือกรดไหลย้อน วันนั้นไปหาหมอทวีพันธ์บอกหมอ ผมท้องมันปั่นป่วนมันโคกคากโคกคากแล้วทานน้ำทานข้าวไปมันลงมาแค่นี้ มันลงไม่ลง กรดมันนั่นมันไหลย้อน หมอบอกว่าไอ้หูรูดของ กระเพาะอาหารเราเนี่ยเหมือนกับยางเนี่ยมันเริ่มยางเสื่อม แล้วทำให้น้ำกรดมันไหลน้ำย่อยมันไหลย้อนเข้ามา ในหลอดอาหาร อันนี้คือโรคใหม่ที่คนมีอายุ เป็นกันเยอะมาก นะฮะ ครับก็ดีใจจริงๆครับวันนี้ได้มีโอกาส มาเจอ พวกเรา ซึ่ง ทุกคนก็มีความ เจริญก้าวหน้าดีพัฒนาไปนะก็จะคุยกันแต่ละคนแต่ละคนไล่เรียงกันไปนี่ก็ไม่จบนะวันนี้วันพรุ่งนี้ก็ไม่จบ นะโดยเฉพาะเมื่อกี้สัมภาษณ์คุยกับคุณนิดเดียวนะโอ้ได้เรื่องได้ราวเยอะแยะไปหมด ไม่จะน่าเชื่อว่าคุณจะเป็นนักปั่นจักรยาน
ตอนนี้เหรอ
เป็นนักปั่นจักรยาน นะ วันนี้คุณไปปั่นที่ไหนนะเมื่อกี้บอก
ไปรีมาอาจารย์
ไปรีมาจากที่ปั่นไปรีแล้วก็เคยปั่นจากกรุงเทพไปเกาะสมุย
ครับ
แล้วเคยปั่นจากกรุงเทพมาเชียงใหม่ นะเนี่ยไม่น่าเชื่อเลย แล้วก็เป็นนักเล่นกล้องตัวยง นะฮะกล้องที่ถือเนี่ย Canon EOS 5D ใช่ไหม
ครับ
5D ราคากว่าแสนบาท
อันนี้ของภูมิอาจารย์
ของผม นะ ก็เป็นความสุขและเป็นความสุขพระอาจารย์ก็ชอบเล่นกล้อง ตั้งแต่สมัยอยู่สาธิตอยู่แล้วแต่สมัยก่อนเราเล่นฟิล์มแต่สมัยนี้มันกล้องมันพัฒนาไอ้โลกไซเบอร์เทคโนโลยีพัฒนามากเพราะว่าไอ้แผ่นความจำที่เราเรียกว่า card SD card เนี่ย มันสามารถเอาไปใส่ในคอมพิวเตอร์แล้วมันก็ไป ไปทั่วโลกไปหมดในรูปภาพที่เราถ่ายไว้เนี่ยนะมันพัฒนา มันไปไกลจริงๆนะครับ ก็ มันจะเป็นการพูดมากไปหรือเปล่านานๆได้ เพราะว่าอยากให้อาจารย์ท่านอื่นได้คุยคนละนิดคนละหน่อยด้วยนะครับด้วยความก็ไม่เหนือสิ่งอื่นใดก็ไม่มีอะไรนอกจากว่าแหมคิดถึงพวกเราแล้วก็อยากเห็นหน้าเห็นตานะครับว่าชีวิตของเรานั้นไม่ยาวเท่าไหร่นักหรอกนะไม่ยาวเท่าไหร่นัก อาจารย์ของเราสองท่านก็จากพวกเราไปแล้วนะอาจารย์นิรุตสุบรรณชาติก็ยังรู้สึกยังเคยเล่นกันอยู่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อาจารย์
ปีที่แล้วก็มา
ที่แล้วจะมานั่งตรงนี้แล้วก็อาจารย์แตง พรพันธ์วัฒนายง สอนลำ
แต่ง แต่งเออไปอย่าง
มะเร็งทั้งคู่
โอเค
นะครับ ก็
โอ้โห
อีกครั้งหนึ่งก็เป็นการรวมนะในโอกาสนี้ก็ขอให้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากล
รู้จัก
โลกนะครับ
ยิ้มดีแต่
อันมีปราสาทดอยสุเทพ เป็นที่ตั้งนะครับจงบันดาลให้ลูกศิษย์ ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญจะคิดจะทำสิ่งใดก็ขอให้จงสมความปรารถนาทุกประการครับ